นี่มันเดือนแห่งการช็อปต้นไม้ชัดๆ โอ้โห ต้นพร้อมกระถาง ข้างในก็ ห่อมาดีนะ โอเคอยู่ bubble มี bubble มี อันนี้รัดด้วย กันขยื่น โอเคใช้ได้อะ
ลวดเหรอ
กันเป็น ไอ้นี่เชือกฟางกันว่ากันไม่ให้มันโคลงเคง
อ๋อ
โอ้ย โอ้มีกระดงกระดาษมาให้ ไม่เหมือนของปลอมเลยวะกูซื้อของปลอมมาเนี่ย
ของปลอมหรือเปล่า
เหมือนของปลอมเลยอะ ไอ้ต้นนี้แหละที่เห็นตาม อันใหญ่อะ ที่เห็นตามโรงแรมอะไร
อืม ของจริงใช่ไหม
จริงปะ
เนี่ยของปลอมเลยวะ แต่ดินจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ดินเป็น เกล็ดอะ
แกะเชือกดิ
มีความเอียงเล็กน้อย สนฉัตรปะวะ ใช่แหละเราสั่งสนฉัตร นี่ มันจะออกมาแผ่ๆอย่างนี้ ว้า